ในวันนี้นะครับเราอยู่ในซีรีส์ Elliott Wave Lite ซึ่งเป็นโมเดลการเรียนรู้เพื่อมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ โดย episode นี้นะครับเราอยู่ในหัวข้อของหลักการ Adaptive Subwave นะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู episode ที่แล้วเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้ ด้วยการคลิกที่ตัว i บนขวาของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมพิชเองนะครับจาก Elliott Wave Revolution ในวันนี้นะครับเราอยู่กับโปรเจกต์ Elliott Wave Lite นะครับซึ่งเราอยู่ในตอนที่ 14 กันแล้วนะครับแต่ว่ายังอยู่ในบทเดิมเนาะก็คือ Wave Patterns and Structure ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของหลักการ Adaptive Subwave ก่อนจะไปเนี่ยใครยังไม่ได้ดู EP ที่แล้วเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวจะงงเนาะนะครับมาเริ่มกันเลย หลักการคลื่นย่อยแบบ Adaptive นะครับหรือว่า Adaptive Subwave เนาะนะครับ Subwave ก็คือคลื่นย่อยนะครับ Adaptive เนี่ยมันแปลว่าปรับตัวได้ดัดแปลงได้นะครับก็คือมีความหลากหลายนั่นแหละนะครับคือมันพูดถึงเรื่องของในชุดโครงสร้างต่างๆมันสามารถมีคลื่นย่อยเกิดขึ้นได้ เช่นแบบสมมติว่ามันเป็นแบบสมมติว่าเป็นfive wave แบบเทรนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับในตลาดจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้เกิดแค่เส้น 5 เส้นถูกปะมันจะมีคลื่นย่อยใช่ไหมมันจะมีคลื่นย่อยข้างในถูกไหมซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคลื่นย่อยในแต่ละขาของรูปแบบกันว่ามันเป็นอะไรได้บ้าง นะครับเช่น S1 ใน 5 wave แบบ trend เนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง S2 ใน 5 wave แบบ trend เนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง อะไรประมาณนี้นะครับมาเราจะได้นับคลื่นได้ดียิ่งขึ้นไงถูกไหมนะครับนอกจากจะรู้คลื่นหลักแล้ว เราก็ต้องรู้คลื่นย่อยด้วยว่ามันเป็นอะไรได้บ้างนะครับคลื่นย่อยที่มันจะเกิดในคลื่นหลักเนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบที่เราได้อธิบายไปแล้วแหละ เช่นแบบพวก 5 wave แบบ trend 5 wave sideways 3 wave link wave ทั้ง trend แล้วก็ sideways มันก็เป็นรูปแบบที่อธิบายไปแล้ว ซึ่งมันก็จะเกิดซ้ำๆๆๆกันได้ เช่น บางทีอ่ะสมมุติว่าอยู่ในแบบเรียกว่าไงอ่ะสมมุติว่าเป็น5 wave แบบ trend อย่างเงี้ยภายในแบบ S2 เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็น 5 wave แบบ trend อีกรอบหนึ่งก็ได้ถูกปะมันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้ถูกไหมเออใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดซ้ำกันไปเรื่อยๆ ซึ่งพอใน 5 wave แบบ trend ที่มันรองลงมาแล้วเนี่ยใช่ไหมข้างในใน S1 ของ 5 wave แบบ trend ที่อยู่ใน pool wave ของคลื่นหลักตรงเนี้ยมันอาจจะมี 3 wave เกิดย่อยข้างในก็ได้เห็นปะเนี่ยอาจจะเป็น 3 wave ข้างในก็ได้เออซึ่งพวกนี้แหละมันคือเรื่องของคลื่นย่อยนะครับอ่ะซึ่งเราอ่ะจะแบ่งหัวข้อเป็น 4 หัวข้อดังนี้ก็คือคลื่นย่อยของรูปแบบ 5 wave แบบ trend คลื่นย่อยของรูปแบบ 5 wave แบบ sideway คลื่นย่อยของรูปแบบ 3 wave แล้วก็สุดท้ายก็คือคลื่นย่อยของรูปแบบ link wave เนาะทั้งบวก T แล้วก็บวก S เลยนะครับนี่ผมเขียนไว้เพิ่มเติมก็คือต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยว่า หลักการคลื่นย่อยเนี่ยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย ขอแค่ท่องไว้ในใจเสมอว่าคลื่นหลักเป็นยังไง คลื่นย่อยก็ต้องสอดคล้องกับคลื่นหลัก แต่ไม่ได้พูดถึงว่าคลื่นหลักเป็น 5 wave แบบ trend อย่างเงี้ยคลื่นย่อยจะต้องเป็น 5 wave แบบ trend ไปด้วยนะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่หมายถึงว่าถ้าคลื่นหลักมันต้องเป็นเทรนด์อ่ะเออมันต้องมีแนวโน้มอ่ะมันจะมีคลื่นย่อย sideway ได้ยังไงถูกปะอย่างเช่นสมมติว่าเป็น 5 wave ใช่ปะอย่างนี้ คลื่น S3 เนี่ยมันต้องเป็นเทรนด์อ่ะมันจะเป็นแบบ 5 wave sideway เกิดขึ้นข้างในอ่ะ มันก็ไม่ได้ถูกปะดังนั้นมันต้องสอดคล้องกันนะครับแค่นี้เลยหลักการง่ายๆนะครับมันอาจจะไม่ใช่รูปแบบในทฤษฎีก็ได้เพราะผมบอกแล้วใช่ไหมว่าโครงสร้างต่างๆที่เกิดขึ้นมามันเกิดจากการรวมตัวกันของ segment ที่แบบว่าเรียกว่าไงมันยึกยึกยือยือยึกยึกยือยือไปเรื่อยๆถูกไหมแต่ถ้าเราโชคดีอ่ะเราอาจจะเจอโครงสร้างที่แบบมันยึกยือยึกยือแล้วเรานับได้เราวิเคราะห์ได้ นะครับแต่บางทีเราไปเจอโครงสร้างยึกยือยึกยือที่เรานับไม่ได้เราทำไงอ่ะถูกปะ ดังนั้นก็คือแม้ว่าเราอาจจะนับรูปแบบข้างในไม่ได้ใช่ไหมเราก็ต้องดูคลื่นหลักว่าคลื่นหลักมันเป็นอะไรแค่นี้เองนะครับอย่าแบบเรียกว่าไงบางทีนับคลื่นอย่างเงี้ยบางคนพยายามนับคลื่นแบบหนักๆเกินไปแบบพยายามนับยัดเกินไปอะไรเงี้ยนับคลื่นไม่ได้ก็พยายามจะนับยัดนะครับให้ท่องไว้ในใจเสมอว่ารูปแบบไม่ได้เกิดตลอดเวลาเนื่องจากว่ารูปแบบนะครับมันเกิดจากอะไรรูปแบบสมมุติว่า 5 wave แบบ trend อย่างเงี้ยตลาดมันก็แค่บังเอิญเข้าเงื่อนไขของ 5 wave แบบ trend เท่านั้นแต่ถ้าในกรณีถ้าแบบมันไม่ใช่ 5 wave แบบ trend หลักมันเป็นอะไรไม่รู้ยึกยืออย่างเงี้ยแต่มันดูภาพรวมแล้วมันก็เป็นแนวโน้มมันเป็นเทรนด์มันก็ไปเกิดในคลื่นที่มันเป็นเทรนด์ได้ถูกปะ เห็นไหมหลักการง่ายไหมง่ายนะครับง่ายมากเลยทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คลื่นย่อยของรูปแบบ 5 wave แบบ trend กันเลย นะครับแต่ว่าเราจะคัดนะเราจะไม่ได้แบบว่าไปแบบ pull wave นะแต่ว่าเราจะเอาแค่ push wave ก่อนนะครับก็ในคลื่นโครงสร้างแบบ 5 wave แบบ trend เนี่ยมันก็จะมีคลื่นเลขคี่เนาะที่เป็น S1 S3 S5 เนี่ยพวก push wave เหล่านี้ มันต้องเคลื่อนที่ไปตามเทรนด์หลักหรือว่าแนวโน้มหลัก ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นเทรนด์มันต้องมีแนวโน้มถูกปะดังนั้นเนี่ยคลื่นย่อยที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต้องเป็นเทรนด์ไปด้วย นะครับดังนั้นคลื่นย่อยที่เกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือจะเป็นพวก 5 wave แบบ trend เองก็ได้นะครับ 3 wave เองก็ได้นะครับที่แบบว่าแบบไม่มีเงื่อนไขของ S2 longer หรือว่า S3 shorter นะรู้ไหมทำไมมันต้องไม่มีเพราะว่าตามกฎแล้วใช่ไหมเวลามันจะขึ้นเป็นเทรนด์อ่ะมันต้องมีการยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆถูกปะแต่ในกรณีถ้าแบบยกตัวอย่าง S1 อย่างเงี้ยมันเป็นแบบ S2 longer อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกปะมันไม่ได้มันผิดกฎถูกไหมดังนั้นก็คือมันจะผิดลักษณะของเทรนด์ไปเลยนะครับจะเป็นได้แค่แบบ 3 wave ธรรมดาถัดมาก็คือมันสามารถเป็นแบบ link wave ประเภทเทรนด์ได้ด้วยนะครับก็คือเหตุผลที่มันเป็นได้ก็คือง่ายๆก็คือมันเป็นเทรนด์นั่นแหละนะครับแค่มันเป็นแนวโน้มก็เกิดขึ้นได้แหละทีนี้มาดูคลื่นย่อยที่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้บ้างนะครับก็คือพวกที่เป็น3 wave ที่มีเงื่อนไข S2 longer S3 shorter link wave ประเภทบวก S นะครับเพราะว่า link wave ประเภทบวก S เนี่ยมันเป็นออกข้างถูกปะมันออกข้างมัน sideway ออกข้างมันจะไปเป็นชุดเริ่มต้นได้ยังไงถูกไหมมันไม่ใช่เทรนด์มันไม่มีแนวโน้มด้วยซ้ำ นะครับแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ 5 wave เองแต่ว่าเป็นแบบ sideway ก็คือพวก contract balance expand พวกนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นในคลื่น push ของ 5 wave แบบ trend ได้นะครับแล้วก็เงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับของ S1 และ S3 นะครับก็คือทุกคนจำได้ไหมว่าใน 5 wave แบบ trend เนี่ย มันจะมีรูปแบบแยกย่อยที่ชื่อว่า S5 shorter ซึ่งมันจะเกิดได้แค่ในกรณีถ้าแบบ S3 มัน longest ใช่ปะก็คือแบบเป็น S1 S2 S3 มันยาวสุดใช่ไหมแต่ว่าพอดีว่า S4 มันลงลึก S5 มันก็เลยสั้นกว่า S4 ในกรณีแบบเนี้ยที่แบบขั้นต่ำ 3.2%อ่ะถ้าใครจำได้ ในกรณีถ้าไอชุดตรงเนี้ยมันจะไปเกิดเป็นคลื่นย่อยในชุดแบบ 5 wave แบบเทรนตรงเนี้ยมันจะเกิดได้เฉพาะ S5 เท่านั้น มันจะไม่ได้ไปเกิดใน S1 กับ S3 มันสงวนไว้สำหรับ S5 เท่านั้น แค่นี้เลยนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้ยากเลยเนาะนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับก็คือ pull wave นั่นเอง หรือว่าคลื่นที่มันต้านเทรนด์นะครับ คลื่นเลขคู่นะครับหรือว่า S2 แล้วก็ S4 เนี่ยที่เป็น pull wave เนี่ยมันสามารถเป็นได้หมดเลยจริงๆนะครับ มันจะเป็นแบบว่า 5 wave แบบเทรนด์ที่แบบมี S5 shorter ที่แบบเมื่อกี้เราสงวนไว้สำหรับ S5 อย่างเงี้ยอย่างเดียวอะมันก็เป็นได้ มันจะเป็น 5 wave sideway ก็ได้ มันจะเป็น 3 wave ได้ทุกเงื่อนไขเลย มันจะเป็น link wave ก็ยังได้เลย มันจะเป็นทั้งบวก T หรือบวก S ก็ได้ทั้งคู่เลย มันเป็นได้หมดเลย มันเป็นได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ สังเกตว่าถ้าเป็น pull wave เนี่ย มันเรียกได้ว่าจะเป็นอะไรก็ได้เลยในคลื่นย่อย เพราะว่ามันสามารถเกิดเป็นรูปแบบใด ๆ ก็ได้ และนี่นะครับก็มีผลกับทุก pull wave เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในชุดคลื่นอะไรมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เช่นแบบว่าในกรณีของ 3 wave อย่างเงี้ยไอ้พวก pull wave มันก็เป็นอย่างเงี้ยได้หมดเลยเหมือนกันนะครับจำง่ายๆแล้วถามว่าเอ้าแล้วบางอันเป็นเทรนด์อย่างเงี้ยมันไม่สอดคล้องกับ pull wave หรือเปล่านะครับผมไม่เคยพูดนะ ผมไม่เคยพูดนะว่า pull wave ต้องเป็นพักตัวอย่างเดียวบางคนอาจจะเข้าใจไปเอง pull wave เนี่ยมันเป็นคลื่นต้านเทรนด์ก็จริง แต่มันอาจจะเป็นเทรนด์เองก็ได้ ผมไม่เคยบอกนะว่ามันจะต้องเป็นแบบพักตัวออกข้างอย่างเดียวอะถูกไหมมันอาจจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบแรงๆมาก็ได้ แล้วค่อยขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ได้ถูกปะมันเป็นเทรนด์ก็ได้นะครับมันไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่า pull wave จะต้องเป็นคลื่นต้านเทรนด์แล้วต้องมีความเป็น sideway ตลอดเวลานะมันเป็นแบบเป็นเทรนด์เองก็ได้ แต่แม้ว่ามันจะเป็นแบบเทรนด์ในคลื่นแบบคลื่นเลขคู่หรือว่า pull wave ได้เนี่ยมันก็ต้องยังแบบทำตามเงื่อนไขคลื่นหลักอยู่นะ เช่นแบบสมมติว่าเป็น pull wave ใช่ไหมแม้ว่ามันจะเป็น pull wave ก็จริง แล้วมันจะเกิดเป็นเทรนด์ได้ก็จริงเนี่ยใช่ไหมแต่เงื่อนไขก็ยังเหมือนเดิมก็คือมันห้ามลงมาแบบหลุด low คลื่น S1 ใช่ปะแค่นี้เองในกรณีถ้ามันแบบว่ามันจะเป็นแบบ S1 S2 S3 S4 S5 เนาะที่แบบว่าเป็น 5 wave แบบเทรนด์อย่างเงี้ยS2 มันก็จะไม่ได้แบบยาวกว่า S1 ในด้านราคาอยู่แล้วนะครับS4 ก็เหมือนกัน S4 ก็จะไม่สามารถยาวกว่า S3 ในด้านราคาอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับถัดมานะครับเรามาดูอันถัดไปเลยดีกว่านะครับก็คือคลื่นย่อยของรูปแบบ 5 wave แบบ sideway นะครับอันนี้ทั้ง push แล้วก็ pull เลยเหตุผลที่เอามารวมกันหมดเลยอ่ะเพราะว่าเลยรู้ไหมเพราะว่าทั้ง 5 ขาทั้ง 5 ขามันเหมือนกันหมดเลย ก็คือคลื่นทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ S1 เนี่ยไปยัง S5 เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขคลื่นย่อยเหมือนกันหมดเลย เหมือนกับว่าหลักการ push แล้วก็ pull เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้กับไอ้ตรงนี้เลย คือไอ้พวกที่เป็นต้านเทรนด์หรือว่าไปตามเทรนด์มันไม่ได้มีผลอะไรเลย ถ้า S5 เนี่ยมันเป็นเลขคี่ใช่ไหมก็จะเป็น push wave แต่มันเป็น sideway ได้ รู้ไหมทำไม เพราะว่า ในกรณีของพวกที่เป็นfive wave แบบ sideway เนี่ยทั้ง push แล้วก็ pull เนี่ยทุกคลื่นอ่ะมันมีศักย์เป็นการออกข้างหมดเลยมีการออกข้างหมดเลยนั่นหมายความว่ามันจะเป็นแบบ five wave แบบเทรนด์ก็ได้นะครับสามารถเป็น shorter ได้ทุกหมดทุกขาเลย five wave แบบ sideway ก็ได้ แต่ว่าในกรณีเนี้ยสามารถเกิดขึ้นได้แค่ขา S5 เท่านั้น ย้ำว่าขา S5 เท่านั้น ก็คือสมมติว่าเป็นS1 S2 S3 S4 S5 ใช่ไหมไม่ใช่ว่าขา S1 เนี่ยมันจะเป็นแบบ 5 wave sideway ด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นขาสุดท้ายเท่านั้นก็คือ S5 เท่านั้น ก็คือมันอาจจะเป็นS1 S2 S3 S4 S5 อย่างเงี้ยในขาสุดท้ายที่เป็นขา S5 ใหญ่ตรงเนี้ยมันก็ได้เออมันเกิดได้แค่ S5 เท่านั้นนะดังนั้นในกรณีถ้าคลื่นย่อยที่เป็นแบบ 5 wave sideway จะไปเกิดในพวกที่เป็น 5 wave sideway อีกรอบหนึ่งอ่ะ มันจะเกิดได้แค่ S5 เท่านั้น หรือว่าคลื่นสุดท้ายเท่านั้น ต่อมาก็คือ 3 wave เนาะหรือว่า 3 wave นะครับก็คือเป็นได้หมดเลยเนาะทุกเงื่อนไขเลย ไม่ว่าจะเป็น S2 longer S3 shorter ได้หมดเลย ต่อมาก็คือ link wave นะครับเฉพาะบวก T เท่านั้น หรือว่าพวกที่มันเชื่อมกันแล้วเป็นเทรนเท่านั้นนะครับแต่ในกรณีของพวก link wave ที่เป็นแบบ sideway อย่างเงี้ยจะไม่สามารถเกิดได้นะครับแค่นี้เลยเนาะแล้วก็ต้องย้ำนะว่า 5 wave sideway เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เฉพาะขาสุดท้ายของ S5 ของชุดรูปแบบนี้เท่านั้นนะครับมันจะไม่ได้เกิดใน S1 S2 S3 S4 เด็ดขาดนะครับก็คือคลื่นย่อยของพวก 5 wave sideway อะที่เป็น S1 ถึง S5 ตรงเนี้ยถ้าในกรณีถ้ามันจะมีแบบ 5 wave sideway อีกรอบหนึ่งอะไปเกิด มันจะเกิดได้เฉพาะ S5 เท่านั้น มันจะไม่ไปเกิดใน S1 S2 S3 S4 S5 มันจะไม่ไปเกิด มันจะเกิดได้แค่ S5 เท่านั้น เออ นะครับ วิธีการจำง่ายๆ มีแค่นี้เลยนะครับ ทีนี้มาต่อของคลื่นย่อยรูปแบบ 3 wave กันบ้างนะครับ ก็จะเริ่มกันที่ push wave เลยนะครับ ก็เลขคี่เหมือนเดิมเนาะที่เป็น push wave นะครับ ก็คือมันต้องไปตามเทรนด์หลักเนาะ แล้วก็เป็นคลื่นที่มีแนวโน้มด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ 5 wave แบบ trend นะครับ ก็คือเป็น S5 shorter ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น S1 หรือ S3 ได้หมดเลย แล้วก็ 3 wave นะครับในทุกเงื่อนไขเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น S2 longer S3 shorter ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ link wave นะครับประเภท trend เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเป็นพวกบวก S ได้เนาะนะครับ แล้วก็คลื่นย่อยที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เนี่ย ก็คือจะเป็นพวก 5 wave sideway นะครับ แล้วก็พวกที่เป็น link wave ประเภทบวก S เนาะ เออ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยากเลยเนาะ ทีนี้มาต่อกันที่คลื่นย่อยของรูปแบบ 3 wave หรือว่า 3 คลื่นนะครับที่เป็น pull wave กันบ้างนะครับ ก็จริงๆก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็คือมันเป็นได้หมดทุกอย่างอ่ะ เออ เนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ย พวก 5 คลื่นที่เป็นเทรนด์กับพวก 3 คลื่นเนี่ย คือมันเป็นได้ทุกอย่างจริงๆ ก็เหมือนกันเลยเนาะนะครับ จะเป็นอะไรยังไงก็ได้นะครับ ประมาณนี้ไม่ได้ยากเลยเนาะสำหรับในกรณีที่มันเป็น pull wave นะครับ ทีนี้มาดูคลื่นย่อยของคลื่นบวก T กันบ้างนะครับ ก็คือ link wave แบบ trend นะครับ ก็ link wave แบบ trend อ่ะ มันเป็น pull wave อยู่แล้วอ่ะ มันคือคลื่นที่มันต้านแนวโน้มหลักอยู่แล้วเนาะ มันก็คือมันจะเป็นอะไรยังไงก็ได้เหมือนกันอ่ะ เออ มันจะเป็น 5 wave แบบ trend ก็ได้ 5 wave sideway ได้หมดเลยนะครับ 3 wave ก็ได้ link wave ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น link wave แบบบวก T หรือบวก S ได้หมดเลยนะครับ ก็เหมือนกับอันเนี้ยเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบคลื่น pull wave โดยธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ ไอ้พวก link wave แบบ trend ตรงเนี้ยนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้สุดท้ายนะครับ ก็คือคลื่นย่อยของคลื่นบวก S นะครับ หรือว่า link wave แบบ sideway นะครับ link wave แบบ sideway เนี่ย มันคือ pull wave เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีความแบบ specific มากกว่านิดนึงเนาะ มีความแบบเฉพาะเจาะจงมากกว่านิดนึง ก็คือคลื่นย่อยที่เกิดขึ้นได้อะก็คือแบบพวก 5 wave แบบ trend เนาะ จะเป็นแบบ S5 shorter ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็น3 wave ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถเป็นแบบ S2 longer หรือ S3 shorter ได้นะครับไม่มีแบบ S2 ยาวกว่า S1 S3 สั้นกว่า S2 นะครับไม่ได้นะครับแล้วก็สามารถเป็น link wave เองได้ด้วย แต่ว่าเป็นได้เฉพาะบวก T เท่านั้นเนาะหรือว่าเชื่อมแล้วเป็นเทรนเท่านั้นนะครับแล้วก็คลื่นย่อยที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือพวกที่เป็น 5 wave แบบ sideway ทุกประเภทเนาะไม่ว่าจะเป็น contract expand balance นะครับเกิดไม่ได้เนาะหรือว่าพวกที่เป็น 3 wave ที่มีเงื่อนไขพิเศษก็คือแบบ S2 มันยาวกว่า S1 เนาะหรือว่า S2 longer หรือว่า S3 เนี่ยมันสั้นกว่า S2 ก็คือจะเป็น S3 shorter ก็จะไม่ได้นะครับหรือว่ามันไม่สามารถเป็นตัวมันเองได้ก็คือไม่สามารถเป็น link wave ประเภท sideway ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลื่นย่อยของตัวนี้นะครับทีนี้เรามาสรุปหลักการกันดีกว่า ก็คือคลื่นหลักอ่ะมันจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบคลื่นย่อยนะครับ push wave เนี่ย มันจะเป็นลักษณะรูปแบบเทรนด์เนาะทำให้มันต้องมีคลื่นย่อยที่มีลักษณะเป็นแนวโน้มชัดเจน แต่ในกรณีของ pull wave เนี่ยมันเป็นช่วงพักตัว ซึ่งมันทำให้มีโอกาสจะเป็นรูปแบบย่อยหลากหลายมากนะครับอย่างสังเกตว่า push wave เนี่ยมันต้องเป็นเทรนด์ถูกปะดังนั้นมันจะเป็น sideway ไม่ได้ แต่ pull wave เนี่ยมันจะเป็นเทรนด์หรือมันจะเป็น sideway ก็ได้ถูกปะเออ push กับ pull เนี่ยมันคนละเรื่องกับเทรนด์และ sideway นะ push อะมันสื่อถึงแค่ว่าโอเคคลื่นเนี้ยมันเป็นคลื่นที่มันต้องตามแนวโน้มหลัก ดังนั้นมันต้องมีแนวโน้มไง แต่ pull wave อะมันคือคลื่นต้านแนวโน้มหลัก แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องแบบออกข้างซับซ้อนแบบเป็นก้อนๆออกข้างแบบอย่างเงี้ยเสมอ มันอาจจะเป็นแบบพักตัวแบบมีเทรนด์ก็ได้ถูกปะแต่แค่ยังถูกเงื่อนไขหลักอยู่ก็แค่นั้นเอง แล้วก็ท่องไว้ในใจเสมอนะครับว่าคลื่นย่อยเนี่ยคือความน่าจะเป็น มันสามารถเป็นอะไรก็ได้ วงเล็บ แต่คัดมาแล้วว่าเป็นอะไรไม่ได้ แค่นี้เองนะครับ คือที่แบบว่ามีแบบเป็นไปได้กับเป็นไม่ได้เนี่ย ไอ้พวกนี้คือคัดมาแล้วว่าเป็นไม่ได้กับเป็นได้แค่นั้นเอง เพื่อที่มันจะง่ายนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเจอคลื่นย่อยที่มันไม่สามารถนับคลื่นได้ เพราะว่ามันซับซ้อนเกินไปนะครับ บางทีเราอาจจะไปเจอแบบในคลื่น S1 ของแบบ 3 wave อย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่แบบเรียกว่าไง 3 wave ย่อย มันอาจจะไม่ใช่ S1 S2 S3 S4 S5 หรือมันอาจจะไม่ใช่แบบพวกบวก T อย่างเงี้ย อาจจะไม่ใช่ แต่อาจจะเป็นอะไรไม่รู้ยึกยึกยือมั่วมั่วมั่วพวกเนี้ย เออ มันเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นมันคือความน่าจะเป็นและความเป็นไปได้ มันอาจจะนับได้หรือนับไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ในกรณีถ้าเรานับคลื่นย่อยไม่ได้ เราก็ดูคลื่นหลักไปก่อน จนกว่าคลื่นย่อยอ่ะมันจะกลับมาชัดเจน เราก็นับคลื่นได้ แค่นั้นเองนะครับ ก็จำไว้ว่าคลื่นย่อยเนี่ยคือความน่าจะเป็นนะครับ พวกนี้เนาะนี่ผมคัดมาให้แล้วว่ามันเป็นอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็สำหรับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ